สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวบัวฟองนะคะ ในวันนี้เราจะมาพาทุกท่านนะคะ มาดูค่าหมู ราคาหมูเชียงตุงนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่ คือตอนนี้เงินของเงินไทยอะขึ้นมากเลยเนาะ เงินพม่าตกต่ำเอ้ย ตกมากเลย <laughs> เงินพม่าตกมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราจะพามาดูบรรยากาศในทุ่งนาที่เขากองข้าวนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้น้องจะมาดูค่าหมู แล้วก็น้องจะซื้อหมูนะคะ ราคาเท่าไหร่เนาะ แล้วอีกอย่างน้องจะเอาหมูไปทำอะไรทุกคน ผู้บ่าวจะมาขอหรือเปล่านะ อยากได้ผัวแล้วหรือยังนะ <laughs> คือจะว่าเราจะมาซื้อหมู แต่ว่าเจ้าของหมูอ่ะไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็ต้องมาหาตามหานะคะ อย่างลำบาก นี่เขากองข้าวนะคะ แต่ว่าคนที่กองข้าวเนี่ย เป็นคนเก่าที่น้องเคยถ่ายตอนปีที่แล้วนะคะ เขาเมื่อกี้น้องจับกล้องมาถ่ายเขาบอกว่า เอ้ย ปีที่แล้วก็ได้ออกคลิป ปีนี้ก็จะได้ออกคลิปแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ว่าแน่นอนอยู่แล้ว เขาจะถ่ายเฉพาะคนหล่อกับคนสวย ปีไหนปีไหนเราก็ถ่ายคนเดิม เพราะว่าคนเดิมปีที่ผ่านมามันสวยแล้วก็หล่อมาก <laughs> ชม เราก็ชมเจ้าของ เราก็ชมคนที่ทำงานนิดหน่อยเนาะ เขาจะได้มีกำลังใจแบบออกคลิปเราอะไรแบบนี้นะคะ
มาถึงมาแก่
อ้าว ไม่อยู่เหรอ
อยู่ว่าอยู่น้องๆคนว่า
อ่ะ
น้องหลงคนไหน
ปฏิมาสู่ขออ่ะ เฮ้ย ปฏิมาสู่ขอมาซื้อหมู
ยายหลงซื้อใหม่ทั้งง่าย
ไม่ใช่ <laughs> คิดว่าพี่ชายจะแต่งงาน ไม่ใช่ น่าจะเป็นพี่ชาย
กวางหัน
นี่กองข้าว
โอ้ มันแห้งอ่ะ
อ๋อ
มันไหนเนี่ย
อ๋อ ไหล อย่างนี้เจ้าแล้วนะ
แห้งเนาะ นี่เบอร์เจ้า เบอร์ไผว่าก็ เบอร์ปีแล้วก็ออก เหมือนปีนี้ก็ตี้ออกแทงเลย เจ้าของนา แน่นอนอยู่แล้ว เปิ้นอันเลือกที่จะถ่ายคนหล่อหรือคนสวยเนี่ย ไผเลยออกทุกปีก็ยังว่าสวยอีกละ
ก็สวย จานก็สวย
<laughs> แค่นอเหรียญนองอ่ะมือนี่
เออ
แคนอิน
เหรียญออกแค่ไหน
เจอ
อืม
นี่ข้าวแห้งนะ
เย็นเย็นเออ
เย็นสบาย
เย็นสบายดีนะ
ลูกผีเพียงลำมงนี่เหรอเนี่ย
<laughs>
ผีเพียงลำมงเนี่ยลำมงจำ
ใจลำมงจะมาปั่นเข้าเลยกะ
ทุ่งนาเนี่ยสบายนะ นี่เป็นข้าวเจ้าเขาเนี่ยนี่
พระเจ้า
ข้าวเจ้าหนอง
อืม
ไม่ใช่ไว้ที่นี่นะคือช่วงนี้ทุกคน มันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเกี่ยวข้าวกองข้าวนวดข้าวแล้วเนาะเราก็ต้องตามหาเขาในทุ่งนาแบบนี้แหละถ้าไปตามหาที่บ้านนี่คือไม่อยู่เลย บอกได้คำเดียวไม่อยู่บ้านค่ะ <laughs> คือตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะ ว่าพรุ่งนี้เป็นวันงานอะไรเนาะ เป็นวันงานที่น้องบัวพองจะขายออกหรือว่างานที่พี่ชายจะขายออกนะคะ <laughs> พี่ชายต้องขายออกเลยเนาะ <laughs> ก็รอติดตามลุ้นพรุ่งนี้นะคะคือยังไงแบบว่ามีอะไรมันก็ต้องลุ้นเนาะมันจะได้สนุกนะคะถ้าไม่ลุ้นมันก็ไม่สนุกสิ <laughs> ถ้าบอกไปมันก็แบบว่าไม่สนุกสิทุกคน เหนื่อย พูดพูดเดินเดินเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆทรมานจริงๆโอเคนะคะวันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะวันกินเนื้อนะคะทุกคนคือจะว่าเมื่อวานเราไปหาหมูใช่ไหมซึ่งเราไปสั่งไว้นะคะวันนี้เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราสั่งเยอะมาก <laughs> ก็จะบอกว่า วันนี้เป็นวันกินเนื้อเขาก็ทำเนื้อหมูกันทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านเลยนะคะทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งเชียงตุงเลยแหละเพราะว่าวันกินเนื้อเนาะวันกินเนื้อวันนี้พรุ่งนี้วันกินข้าวซอยนะคะทุกคนรู้ไหมวันนี้วันอะไร วันครบรอบ แต่งงานกับไก่ไง วันครบรอบแต่งงานด้วยนะคะแล้วก็ วัน ฉลอง50,000 ซับด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นวันดีมากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้เราได้ไปสั่งหมูมาเท่านี้ นี่นะคะ ครึ่งตัวนะคะครึ่งตัวเนี้ยก็เราสั่งมา อยู่ที่เขาจะขายเป็น1จ้อย1จ้อยอะไรประมาณนี้นะคะนี่เราชั่งแล้วก็มี20จ้อย1จ้อยก็ 7,500 จัดนะคะเท่ากับเงินไทยประมาณ150 บาทนะคะแต่ว่าอันเนี้ย20จ้อยนะคะอันนี้ก็ราคาทั้งหมด
ก้อย
150,000 จัดนะคะโอ้โห
จัด
เยอะมากนะคะทุกคนเท่ากับเงินไทยประมาณ 3,000 บาท
3,000 โอ้ my god
ตกใจกับ งานฉลองครั้งนี้ คือเราสั่งมาก็หมดประมาณเท่านี้นะคะ ตอนนี้เราจะไปทำเมนูอะไรอะไรแบบนี้เนาะแต่นี้ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ชายยังไม่อยู่นะ เพราะว่าไปซื้อเนื้อเอาไปเอาเนื้อนะคะ คือเขาทำแบบว่าเราสั่งเขาอยู่แล้ว เราสั่งเขาก่อนอยู่แล้วนะคะ เราไม่รู้เราเพิ่งคิดได้ เมื่อวานเองนะคะ ก็เลยไปสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราสั่งเขาไว้วันก่อนก็เราก็ได้เอาเนาะ ก็รอติดตามรุ้นนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรนะคะ ตามไปดู
ไปมันกินเลยใช่เนื้อกินนะ
กินอินมันเคยกิน
กิน
ผมอยากกิน
อย่างไร โอ้โหต้มก่อนเลยนะคะ นี่เราจะทำหมูกรอบนะคะ ทุกคนจะกรอบหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่าใครก็ไม่เคยทำนะคะ <laughs> นี่นะคะ หมูทั้งหมดคือแบบว่าเราเอามาทำหมดเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เลยต้มแล้วก็ปิดฝาว้ายร้อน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  ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งเปิด ปิดมาใส่แต่แม่เปิดมาใส่ทั้งหนอก ใส่ในนี่พองเนาะ เอาใส่ในนี่เพราะว่ามันจะเข้าไงทุกคนใส่ในนี่ นี่นะคะ สาวๆก็ไม่มาสักทีนะทุกคน นี่เกลือผงชูรสใส่เลยพื้นเอาซะมาพื้น เนี่ย
เอาถูยักมาเพื่อน
นี่เห็นไหม สาวๆน้องทิพย์ของเราไม่มานะยังไม่มานะคะทุกคนตอนนี้
กินข้าวก่อน
เพราะมีน้องทิพย์คนเดียว <laughs> นี่แต่ทางนี้ทำหมูกรอบนะคะ มีอีกทางหนึ่งทำอะไรอยู่นะคะ แต่ว่านั่นคือเป็นรุ่นพี่ชายนะคะ รุ่นพี่ชายก็คือเพื่อนพี่ชายนะคะ คือมาทำหมูหันนะคะ ทุกคนก็น้องไม่ได้ชวนหรอกคือพี่ชายชวนนะคะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนก็แบบรู้จักกันแบบเนี้ยเนาะนี่ไปทางนู้นนะ ไปทำหมูกรอบนะคะ ทางนี้ เอ้ยไม่ใช่ ทางนี้ทำหมูหันนะคะ นี่ นี่นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นส่วนกระดูกมันนะคะ เพราะว่าเขาจะกินกับแต่กระดูกนะคะ <laughs> อันนี้คือแบบว่าใส่พริกมาล่าแล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็อะไร อะไรนะ อะไรอีกอะซอสเนาะ ซอส แล้วก็ พริกมาล่าแค่นี้เองแล้วก็ผงชูรสนะคะใส่แค่นี้เองเดี๋ยวเรามารอดูว่าจะกินได้หรือเปล่า แค่สงสารตอนตรงนู้นอะ สงสารมากเลยอะทุกคน จะได้หรือเปล่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
จับมันนะ มือแต่ขลาหวานอ่ะกำหมอกันจ่อยๆเอาออกมาแล้วเลยเอาออกมาแล้ว
นี่เลย เขาบอกว่าใจนี่มา
กำออกเลยกำแม่ กำมาที่ป่องไอ้ไฟคนนั่นไง ไอ้จ่า ที่ดาว
เออแค่นี้ อย่าแม่ หวานเลย กำกำ
ใช่ไหม
กลางๆ จับถึงจับเอาฮะ
กำ ไปมันก็
เอา ได้
จับแต่ก็นี่
ครับ
โอ้ย เดี๋ยวกิน สั่ง รอลุก ก็ฝากมา โอ้โหทุกคน
เสียงกับเนาะ
กรอบอยู่นะแต่หนังมันหายเลย นี่คือชิ้นแรกของแม่นะ เนี่ยหายใจ เอาซ้ำเปิดซ้ำแบบติดหนังใช่ไหมวะของเขานี่แบบ
หนังหลอก
หายหนังออก
เขาเนื้อ
เอาน้ำออกมาเลยบ้างเหรอ
<laughs>
เออ
นี่ฮะนี่ หนัง ไม่กรอบเลยไม่ได้ดังใจเลยทุกคน
อาจารย์มาแสเอานั่นมาแส
นี่อ่ะ
นี่ หมูกรอบหรือหมูอะไรไม่รู้ แต่ว่าอันที่เราทำไว้มันยังไม่กรอบนะนานมากเลย
เป็นใหญ่
กินเลยลุย
ที่วันสนามทันนี้มั้ย
นี่คือหมูกรอบนะคะ ดูสีก็เหมือนไม่กรอบละ นี่ น้ำจิ้ม
แข็ง แข็ง
ปรุง
อืม
มันจะรู้อีกแล้ว
เขาให้เรากินก่อน เพราะเราเป็นผู้หญิงค่ะ
เราเป็นผู้หญิง มันจะปัดที่ไหนนั่น
แต่ต้องไหนอ่ะ นี่ไง
เช้าเราคิดได้หรอเนาะ อันนี้แค่ต้องเรียนคิดหรอ
เอ้ยอย่ามาสู้กันเลย
อืมมันชุ่มถึงไหน
เออ
เป็นกินสิยา
เลิศ
กินกันนะ
มาดูอ่ะ
เอาเลย เนื้อไม่สุก
กินอะไรดิบก็ได้
Video
อืม อืม
จอนตก
<laughs> เอามีดมันมาเนี่ย
อร่อยมากเลยอันเนี้ย
กรอบๆเนี่ยเยอะอยู่เลยนะ
เชื่อมากินนะ
กินนะกินตาม
อ่ะ
ไม่อยากออกกล้องนะคะ
คำปานที่โต๊ะ
กลัวดังกลัวดัง
ไอ้ของบ้านที่เนี่ย ไอ้ขายนั่นเนี่ย ไอ้ที่หัว
มันแดงๆยังไงไม่รู้อ่ะ
คนจิ้นเนี่ยเออ
จะยังไม่ตามเยอะเลยโควิดเลย
ไม่สุกมากเลยเนี่ย
ชุก ชุกกว่าชุกอ่ะ ชุกก็คือชุก
วันนี้วันฉลองกินให้อ้วนไปเลย
อ้วนก็เป็นรถทีหลัง
นะ นี่นะ
อืม
มันเกิดนี่นะ
น้ำ
เนื้อดิบชัดๆ หมูกรอบ
อืมพี่หมวย
ปอดอิน
ปอดปอดหน่อยหน่อยอ่ะ เอา
đúng rồi tự nhiên nó sẽ chậm quá nãy đảo rồi.
ถูกต้องนะ
เจ๊
อุ้ย เหมือนเป็นนางเอกกันเนี่ย
sao mà bạn xin ăn thì bán không hát cả chúng ta nào
เราก็กินตั้งนี้มาเนาะมึงอ่ะ
หมูกรอบไม่เคยออกกองเอาเลยเนาะ
อืม
ทุกคนทำรูแล้วนะคะ ไม่กรอบนะคะ ไม่กรอบก็เลยต้องทำแบบนี้อุ้ย ต้องทำแบบนี้นะคะ นี่ต้องทอดแบบนี้ อันนี้เราจะทอดกรอบนะคะ เก็บไว้ ได้นาน คลิปนี้ก็จะเป็นงานฉลองเล็กๆของน้องโบฟอง 50,000 ซับนะคะ ก็ เรียกเพื่อนเพื่อนก็ไม่มานะคะ น้องทิพย์คนเดียวนะ <laughs> ทุกคน <laughs> ก็ จะมีญาติญาติป้าๆมานิดนึงนะคะเขาก็กินเนื้อต้มอะไรที่บ้าน คุณอาย่านะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆ FC ที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจน้องมาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ น้องจะตั้งใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ น้องจะไม่ไปไหนนะคะ จะตั้งใจทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูนานๆนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่ติดตามก็ ติดตามน้องนานๆด้วยนะคะ มีอะไรก็แนะนำกันได้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ